พันเอกสมเด็จพวงพกาหัวหน้าสำนักงานประสานงานชายแดนไทยกับประเทศเพื่อนบ้านศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่ 2 พร้อมด้วยพันเอกวินัยบุญวิจิตรหัวหน้าศูนย์ประชาสัมพันธ์กองทัพภาคที่ 2 อำนวยความสะดวกนายโจนาธานเฮด โจนาธานเฮดนี่เป็นผู้สื่อข่าวอาวุโสประจำภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ของสื่อ BBC News ไปลงพื้นที่ที่ศูนย์อพยพจังหวัดสุรินทร์ไปโรงพยาบาลพนมดงรักแล้วก็ไปดูบ้านเรือนของประชาชนที่ได้รับความเสียหายจากกระสุน B21 ที่ยิงมาจากฝั่งกัมพูชาด้วยนะคะ นอกจากนี้ผู้สื่อข่าวท่านนี้ยังมีโอกาสพูดคุยกับเจ้าหน้าที่ทางการแพทย์ภายในบังเกอร์หลบภัยคือเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาต้องลงไปปฏิบัติงานกันดูแลรักษาผู้ป่วยในบังเกอร์หลบภัยอะค่ะคุณผู้ชมจากผลกระทบที่เกิดขึ้นวันนี้ผู้สื่อข่าวต่างชาติเขามาเห็นความจริงแบบนี้เดี๋ยวรอดูผลของการนำไปนำเสนอข้อมูลนะคะ และนอกจากนี้ผู้สื่อข่าวท่านนี้ก็ไปตรวจเยี่ยมชาวบ้านที่ประสบภัยที่ศูนย์พักพิงชั่วคราวจังหวัดสุรินทร์ด้วยค่ะ
ครับ